สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันพุธที่ 20 ธันวาคมคัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ 6 คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเกมใหญ่หลายคู่เลยนะครับ มีคู่แรกลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมในเวลาตี 3อินเตอร์มิลานเจอโบโลญญ่า ตี 3เหมือนกัน 2 คู่นี้เป็นบอลถ้วยนะครับ ถัดมาเปเชเจอเม็ตซ์มงต์เปลลิเย่ร์เจอมาร์กเซยแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมนีเลเวอร์คูเซนเจอโบคุมและคู่สุดท้ายน่าดูเลยนะครับตี 2:30 วอล์ฟบวกเปิดบ้านพบบาเยิร์นมิวนิก เราเริ่มต้นคู่แรกด้วยเกมคาราบาวคัพลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เลทเอเชียกับเจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่ง over under ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับ ผลงานในลีกเป็นที่รู้กันว่าลิเวอร์พูลมาแรงจริงๆปีนี้ อยู่อันดับ2นะครับวันนี้ก็มี38แต้ม สถิติในบ้านแอนฟิลด์8นัดในลีกไม่แพ้เลยนะครับชนะ7เสมอ1สถิติส่วนตัว6เกมหลังสุดเย่าเยือนชนะ4เสมอ2ไม่แพ้เสียเพียงแค่5ประตูเท่านั้น ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่เบานะครับอยู่อันดับที่8มี27แต้มฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1แพ้1เวสต์แฮมยังเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนแพ้เยอะอยู่นะครับถ้าเราเทียบกับลิเวอร์พูล สถิติส่วนตัวลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเป็นต่อเยอะนะครับ10นัดพวกเขาชนะไปทั้งหมด8ครั้งเสมอ1แพ้เกมเดียว และ2นัดหลังสุดเป็นลิเวอร์พูลเก็บเอเชียแฮนดิแคปไปได้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดล่าสุดเปิดแอนฟิลด์อัดเวสต์แฮมมา 3-1 เลทต่อลูกควบลูกครึ่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เกมล่าสุดลิเวอร์พูลเพิ่งทำให้แฟนๆผิดหวังมานะครับ พวกเขาเปิดบ้านทำได้เพียงยันเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยสกอร์0-0มา ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นการคาดหวังของแฟน ลิเวอร์พูลนะครับว่าจะต้องสามารถบกขยี้ทีมคู่ปรับตลอดกาล อย่างแมนยูได้แต่พวกเขาก็ทำให้แฟนบอล ผิดหวังมานะครับเลทต่อ1ลูกไม่มีผลในเช่นครับหลุดเป็นเกมที่2ติดต่อกัน เพราะก่อนหน้านี้ไปเยือนแซงกินหลุดแพ้มา 2-1 แต่ว่าสถิติในบ้านล่าสุดลิเวอร์พูลก่อนหน้าที่จะเจอแมนยูเพิ่งเอาชนะฟูแล่มมา 4-3 แล้วก็เล่นบอลถ้วยเอาชนะ LASK Linz มา 4-0 นะครับ ส่วนเวสต์แฮมเพิ่งเอาชนะวูฟมา 3-0 เก็บเอเชียนคัพ ได้เป็นนัดที่2ติดต่อกันซึ่งก่อนหน้านี้เล่นเกมบอลถ้วยเพิ่งเอาชนะไฟบวกมา 2-0 เวสต์แฮมเกมเยือนล่าสุดไปพ่ายฟูแล่มมา 5-0 นัดที่ไปชนะสเปอร์มาไร้ผลไปเลยนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูล 4-3-3 เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างเคเลเฮอร์นะครับมีเซนเตอร์คู่ โกนาเต้ยืนคู่ควันซาแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นซิมิกัสแบ็กขวาโกเมส มิดฟิลด์ตัวกลางวันนี้ใช้เป็นอิเลียดเอนโดแล้วก็โจนส์แนวรุกมิกักโปโมซาร่า แล้วก็ดิอาสนะครับ ทีมเยือนเวสต์แฮม 4-2-3-1 เริ่มต้นด้วยฟาเบียงสกี้เซนเตอร์มีอากุตยืนคู่กับ มาโวรปานอสแบ็กซ้ายจอห์นสันแบ็กขวาเคเลอร์มิดฟิลด์ตัวรับอีก2คน มีซูเชกกับอัลวาเรสและก็หน้าเป้าวันนี้เป็นอิงส์เด็กเก่าลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ปีกเนี่ยจะใช้เป็นคอนเนตกับเบนรามามิดฟิลด์ตัวรุกคือฟอร์นาว เอเวอเรสต์เรตติ้ง 6.9 เท่ากันตัวเจ็บทีมเยือนยังขาดแค่ อันโตนิโอคนเดียวซึ่งถือว่าเป็นแนวรุกคนสำคัญนะครับส่วนเจ้าบ้านลิเวอร์พูลวันนี้การขาดหายไปของเดียโก้โจตา แล้วก็อเล็กซิสแม็กอัลลิสเตอร์สเตฟานเบเชติกรวมไปถึงโจมาติด ด้วยนะครับถือว่าขาดเยอะเหมือนกัน เอเวอเรสต์เรตติ้ง WhoScored ให้จบที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮม 3-1 ผมยังมองว่าวันนี้สถิติลิเวอร์พูลเป็นต่อเยอะยิงประตูเฉลี่ยตั้ง2ลูก เลยต่อลูกครึ่งเหมือนจะแพงแต่สำหรับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์แล้ว ยังมองว่าเก็บทุกรายการอยู่นะครับลูกทีมเจอร์เกนคล็อปเลทต่อลูกควบ ลูกครึ่งเชียร์ลิเวอร์พูลเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาโกปาอิตาเลียนะครับตี 3ที่จูเซเป้เมียซ่า อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอโบโลญญาเลทต่อทีมเยือนลูกควบลูกครึ่ง over under ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับเตอร์อยู่อันดับที่1ในลีกส่วนโบโลญญาตามมาติดอยู่อันดับที่4แต่ว่าด้วยแต้มเนี่ยต่างกันเยอะ อินเตอร์อันดับ1มี41แต้มส่วนโบโลญญาในลีกอยู่อันดับ4มี28แต้ม เท่านั้นนะครับอินเตอร์16นัดชนะ13เสมอ2แพ้เกมเดียว39ประตูเสีย7ผลงานถือว่าระดับ masterpiece นะครับ ส่วนโบโลญญาเองฟอร์มปัจจุบันนี้ถือว่าไม่ได้แย่6นัดชนะ4เสมอ1แพ้1แต่ว่าเล่นเกมเยือน8นัดเสมอไปถึง6เกมนะครับ ล่าสุดอินเตอร์ก็เพิ่งเจอโบโลญญามาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาในเกมลีกนะครับ ทำได้เพียงแค่เสมอโบโลญญามา 2-2 เลทต่อโบโลญญาลูกควบลูกครึ่ง อินเตอร์ยังทำอะไรโบโลญญา ไม่ได้นะครับแต่ว่าสถิติก่อนหน้านั้น ถ้าเล่นในบ้านอินเตอร์เอาชนะโบโลญญาในปี 2021 และปี 2022 ด้วยสกอร์เดิมเลยนะครับ6-1วันนี้มีการคาดหวังว่าอินเตอร์มิลานที่เพิ่งไปชนะ ลาซิโอมา2-0และสถิติ10นัดหลังสุด ชนะ7เสมอ3ไม่แพ้ใครเลยเนี่ย แล้วก็เป็นทีมทำเงินพอสมควรนะครับ10นัดทำเงินอยู่5ครั้งเสมอ2หลุดเพียง3เกมเท่านั้น น่าจะชนะโบโลญญาได้นะครับ โบโลญญ่าเองก็ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้เกมเดียวแต่ว่าเกมนอกบ้าน ยังมองว่าโบโลญญ่า น่าจะยังสู้อินเตอร์มิลานในบ้านไม่ได้นะครับ วันนี้เนี่ยเลทต่อลูกควบลูกครึ่ง โบโลญญ่าเองเคยทำเงินกับมิลานในเกมล่าสุดมานะครับแล้วก็ เกมเยือนยูเวนตุสกับเยือนเอซีมิลานก็ยังทำเงินอยู่ในขณะเดียวกันอินเตอร์เองก็ ต่อโบโลญญ่าลูกควบลูกครึ่งก็ต้องลุ้นเอาละครับเพราะว่า วันนี้เนี่ย 3-5-2 ของเจ้าบ้าน ลูกทีมซิโอเน่อินซากิจะต้องเจอลูกทีมของเตียโก้มอตตา ถือว่าทำโบโลญญ่าได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เริ่มต้นฝั่งซ้ายอิเมล เอเดโรเป็นผู้รักษาประตูให้อินเตอร์มิลานนะครับ เซนเตอร์3คนมีบัสโตนี่อาร์โซบีแล้วก็เบนจามินปาวาด แบ็กซ้ายอังกุสโตแบ็กขวาดาเมียนมิดฟิลด์ตัวกลาง3คนมีเซนซี่กราเซนแล้วก็แฟตเตซี่แนวรุกมีมาโกอนาโตวิช ยืนคู่กับเราตาโรมาติเนส ส่วนทีมเยือน 4-2-3-1 นักเตะที่น่าสนใจแล้ว เล่นดีกันเนี่ยถือว่าหลายคนเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยหน้าเป้าเบอร์77อย่างฟานฮอยดงนะครับ ปีกขวาแดนเอนโดยี่มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างโจวานี่เฟเบียน ก็ถือว่าฟอร์มดีเพราะเหล่านี้นักเตะเอเวอเรสต์เรตติ้ง 7.8 7.1 7.2 ทั้งนั้นนะครับมิดฟิลด์ตัวรับเลวิสเฟอร์กูสัน ยืนคู่กับมิเชลไอบิเชอร์นะครับแล้วก็เซนเตอร์ อย่างเควินโบนิฟาซีแล้วก็แบ็กซ้าย ลีโกเจียเนสถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเหล่านี้เนี่ยเอเวอเรสต์เรตติ้ง 7 ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าเตียโกมอตตา ลูกทีมตัวเจ็บอยู่3คนส่วนเจ้าบ้าน ชวนกวาดาโดเซฟานเดอร์ไว เดนเชลดัมฟรายและก็อเล็กซิสซานเชส ยังลงไม่ได้นะครับเตียโกมอตตาจะต้องมาเจอทีมเก่าอย่างอินเตอร์มิลาน ด้วยเลทบอลรองประมาณสักลูกควบลูกครึ่ง ผลงานในลีกอินเตอร์ยอดเยี่ยมแต่ว่าเกมบอลถ้วยไม่รู้ว่า จะโดดเด่นเหมือนในลีกหรือไม่แล้วก็โบโลญญาเคยทำเงินกับอินเตอร์มาแล้วฉะนั้นขออนุญาตลองโบโลญญาเลทลองลูกควบลูกครึ่ง ดูแล้วเชียร์บอลลองมีโอกาสมากกว่านะครับ คู่ถัดมาลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดปาร์คเดอะเปรินซ์ ต่อใส่เม็ดด้วยเลท2ลูกควบ2ลูกครึ่งเลยนะครับ โอเวอร์เดอร์ที่3ลูกครึ่ง ปารีสอยู่อันดับที่1ของลีกมี37แต้ม16นัดชนะ11เสมอ4แพ้เกมเดียวฤดูกาลนี้ปารีสมาดีนะครับ ส่วนเม็ตซ์เองก็อยู่อันดับ 14 มี 16 แต้ม ฟอร์มสู้ปารีสไม่ได้นะครับ 6 นัดหลังสุดปารีสชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้สถิติส่วนตัวปารีสเจอเม็ตซ์ 10 นัดหลังสุดชนะรวดเกมล่าสุดกดเม็ตซ์มา 5-0 ถือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเองฟอร์มดีแต่ว่าปัจจุบันนี้เล่นเกมเยือนเองไปเสมอลิวมา 1-1 กลับไปเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มา 1-1 ทำให้เอเชียลีก 3 นัดหลังสุดไม่ทำเงิน แล้วล่าสุดที่เปิดบ้านต่อน้อง 2 ลูกยังไม่ทำเงินนะครับ ส่วนเม็ตซ์เองล่าสุดเล่นในบ้านแพ้มองปริเย่น 1-0 แล้วก็แพ้แบรดมา 1-0 คู่นี้ถ้ายอมรับตามตรงว่าที่บ้านเม็ตซ์จะทำได้ดีแต่ว่าบ้านปารีสยังมีสถิติที่ข่มกันอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เลทต่อ 2 ลูกควบ ยังมองว่าปารีสมีโอกาสที่จะทำเงินได้นะครับ นักเตะของปารีส 4-3-2-1 วันนี้มีผู้รักษาประตูอย่างอานูเตนัส เซนเตอร์มิลานสกิเนียยืนคู่กับมาควินยอสแบ็กซ้ายลูคัสเออร์ดองเดส แบ็กขวาอากัฟฮากิมีมิดฟิลด์วันนี้ใช้งานเป็นวาราเซเรเอเมรีวิทินยาแล้วก็อูกาเต้ ในแนวรุกมีคิเลียนเอ็มบัปเบ้อุสมาเน่เดมเบเล่และกอนซาโลรามอส ลูกทีมทางฝั่งเม็ตซ์ 4-2-3-1 วันนี้ดูแล้วนักเตะสู้ฝั่งปารีสไม่ได้เลยฉะนั้นปารีสเล่นในบ้านวันนี้มีโอกาส 3-0 เป็นอย่างน้อยเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมง เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาลีกเอิงฝรั่งเศสตี 3มองเปเย่จะเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ เป็นมาร์กเซยมาต่อมองเปเย่ราคาปอ over under ที่ 2 ลูกครึ่ง ควบ 3 สถิติในลีกมองเปเย่เจ้าบ้านอยู่อันดับ 12 มี 18 แต้ม 6 นัดหลังสุดชนะเกมเดียวเองนะครับมองเปเย่ส่วนโอลิมปิกมาร์กเซย อยู่อันดับที่ 6 เลยมี 26 แต้มฟอร์มปัจจุบันนี้ถ้าเล่นในบ้านมาร์กเซยสุดยอดนะครับ masterpiece 8 นัดชนะ 6 เสมอ 2 ไม่แพ้เลย ส่วนเกมเยือน 8 นัดมาร์กเซยยังจบที่เกมแพ้อยู่นะครับแต่ว่าฟอร์มปัจจุบัน 6 นัดหลังสุดเย่าเยือนมาร์กเซยชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ สถิติคู่นี้เจอกันเนี่ยเจ้าบ้านมองเปเย่สู้มาร์กเซยไม่ได้นะครับ 10 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 ถือว่าสู้มาร์กเซยไม่ได้เลยนะครับ ส่วน มองเปเย่ล่าสุดไปเยือนเม็ตซ์ ชนะ 1-0 นะครับ ไปเยือนต่อปอทำเงินได้และทำเงินเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน ภาพรวม 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เอเชียนะครับอยู่ที่ 50% นะครับสำหรับเจ้าบ้านมองเปเย่ ส่วนทีมเยือน 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ฟอร์มปัจจุบันดีเยี่ยมอาจจะมีไปแพ้ ไบรตันมานะครับในเกมลีกแต่ว่าเกมเยือนล่าสุด ชนะลอริยงมา 4-2 แล้วล่าสุดเอาชนะแกมองฟุตมา 2-1 เอเชียเนี่ยแฮนดิแคปอาจจะยังดูไม่ทำเงินมากนักแต่ว่าเปรียบเทียบผลต่างประตูได้เสียโอลิมปิกมาร์กเซยยิงประตูเฉลี่ยดีกว่า แล้วเลทมาเยือนต่อปอถือว่าไม่แพงนะครับ ขออนุญาตเชียร์ทีมเยือนโอลิมปิกมาร์กเซยต่อปอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาบุนเดสลีกาเยอรมนีวันนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เปิดบ้านเบริน่าพบโบคุมนะครับต่อโบคุมแพงเลยนะครับ2ลูก over under ที่3ลูกครึ่ง ทีมอันดับที่1ของลีกอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นวันนี้15นัดชนะ12เสมอ3ไม่แพ้เลย สถิติในบ้าน8นัดชนะ7เสมอ1 25ประตูเสีย6ฟอร์มปัจจุบันชนะ4เสมอ2ไม่แพ้ใครจะต้องมาเจอโบคุมทีมอันดับ13นะครับที่เล่นเกมเยือน8นัดชนะเกมเดียวเสมอ3แพ้4เกมล่าสุดโบคุมเปิดบ้านอัดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา 3-0 นะครับ เมื่อวันที่27เดือน5ที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมาข้าม6เดือนแล้วนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยถ้าสถิติในบ้านพวกเขาเองก็ไม่แพ้โบคุมมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วและเป็นเกมอุ่นเครื่องด้วย ยิ่งฟอร์มปัจจุบันนี้10นัดหลังสุดชนะ8เสมอ2เลเวอร์ล่าสุดเพิ่งอัดแฟรงก์เฟิร์ตมา 3-0 เลทต่อลูกควบลูกครึ่ง จะต้องมาเจอโบคุมที่ผลงานเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับโบคุม ถึงแม้ว่าล่าสุดจะชนะยูเนียนเบอร์ลินมา 3-0 แต่ว่าออกนอกบ้าน ไปแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์มา 3-1 ก็ถือว่าสถิติต่างกันเยอะนะครับ เลเวอร์เนี่ย10นัดหลังสุด26ประตูเสีย6ผลต่างประตูได้เสียบวก20ประตูยิงประตูเฉลี่ย 2.6 ประตูเลยนะครับ โบคุมนี่ยิงประตูเฉลี่ยอยู่ที่ 1.6 ประตูเท่านั้น แล้วเลทต่อ2ลูกเลเวอร์ ทำเงินกับคาราบักมาแล้วนะครับในฤดูกาลนี้เลทต่อ3 over under ที่3ลูกครึ่งเป็นบอลโอเวอร์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ยังคงมั่นใจลูกทีมของลองโซ่อยู่นะครับ เลเวอร์กล้าต่อ2ลูกกล้าเชียร์เลเวอร์ต่อ2ลูก เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเราอยู่ที่โฟกสวาเกลิน่า เจ้าบ้านวบบวกวันนี้เปิดบ้านเจอไบเยิร์นมิวนิก เป็นไบเยิร์นมิวนิกมาต่อวบบวกลูกครึ่ง over under ที่3ลูกครึ่งนะครับ ทีมเยือนรับบทหนักแล้วนะครับมิวนิกเองอยู่อันดับ2ตามเลเวอร์อยู่นะครับเลเวอร์มี 39 แต้มมิวนิกมี 35 แต้ม วันนี้บังคับชนะเป็นอย่างน้อยนะครับเจอโวบวกทีมอันดับ 9 แต่ว่าโวบวกเองเล่นในบ้านนี่แพ้อยู่ 2 เกมเองนะครับส่วนเลเวอร์ทันโทษนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิก7 นัดเกมเยือนชนะ 5 เสมอ 1 มีแพ้ด้วยนะครับ 1 นัด คู่นี้โวบวกสู้บาเยิร์นมิวนิกไม่ได้เลยนะครับมาตั้งแต่ปี 2018 พวกเขาเองแพ้ มา 9 เกมแล้วนะครับเสมอเกมเดียว แล้วไอเชียนี่ครับทำเงินเพียงแค่ 4 นัดเองส่วนใหญ่ เป็นบอลรองด้วยล่าสุด เพิ่งแพ้บาเยิร์นมา 4-2 เลทรองลูกควบ ยังหลุดอยู่ไม่เป็นผลนะครับ โวบวกล่าสุด ไปเยือนดาร์มสตัดชนะ 1-0 แต่ว่าสถิติ ในบ้านก็เพิ่งแพ้ฝ่ายบวกมาเหมือนกัน ส่วนบาเยิร์นล่าสุดเพิ่งอัดสตุตการ์ดมา 3-0 แล้วก็ชนะ แมนยูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 1-0 ด้วย ยังมองว่าวันนี้เนี่ยเลทต่อประมาณสักลูกครึ่ง ด้วยสถานการณ์แบบนี้บาเยิร์นต้องชนะเป็นอย่างน้อยนะครับขออนุญาตเชียร์บาเยิร์นมิวนิกเลทต่อลูกครึ่งเชียร์ได้ครับ เรามาทวนกันบ้างนะครับ คู่แรกนี่เป็นลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมนะครับยังชอบลิเวอร์พูลอยู่เนาะ เลทต่อลูกควบลูกครึ่งเชียร์ลิเวอร์พูลเชียร์ได้ครับ คู่ที่สองดูไปเป็นบอลรองอย่างโบโลญญ่านะ โกป้าอิตาเลียเนี่ยยังมองว่าโบโลญญ่ามีทีเด็ด เลทรองลูกควบลูกครึ่งเชียร์บอลรองเชียร์ได้ครับ คู่ที่3ปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งดูแล้วเม็ตซ์ สู้ไม่ได้ออกนอกบ้านด้วยที่ปาร์คเดอะปินเชียร์ปารีสครับ คู่ที่4ชอบทีมเยือนโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ สถิติข่มมงต์เปลลิเย่ร์เลทมาเยือนต่อปอเชียร์มาร์กเซย อีกคู่หนึ่งเลเวอร์คูเซ่น ต่อโบคุม2ลูก ลูกทีมของลองโซ่ ถือว่าผลงานระดับ masterpiece เชียร์เลเวอร์คูเซ่นต่อ2ลูกเชียร์ได้และคู่สุดท้าย ชอบบาเยิร์นมิวนิกวันนี้บังคับชนะเลทต่อลูกครึ่งเชียร์บาเยิร์นมิวนิกเชียร์ได้ครับ ทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำวันพุธที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีทีเด็ดมาแนะนำเหมือนเดิมทุกวันวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ